เอ ศุภชัยเปิดตัวน้องใหม่แล้วแหละค่ะ ผู้จัดดาราสุดน่ารักที่โลดแล่นในวงการมานานเนี่ย ต้องยกให้กับพี่เอ ศุภชัยกันเลยละค่ะ เจ้าตัวเองนั้นนะคะ ก็ทำแฟนคลับลุ้นกันหนักมากหลังจากมีภาพของผู้จัดคนเก่งพี่เอ ศุภชัยโพสต์ภาพคู่กับอแมนดา ชาลิสา ออบดำค่ะ เป็น Miss Universe Thailand 2020 เพราะอยากจะเห็นอแมนดาเล่นละครอีกครั้งนั่นเองค่ะ ล่าสุดอินสตาแกรมพี่เอ ศุภชัยโพสต์ภาพคู่กับดิว ปิ่นกมลมาลีนนท์และอแมนดา พร้อมกับเช็คอินที่ช่อง 3 พร้อมมีการเขียนแคปชั่นด้วยนะคะ ระบุเอาไว้ว่าโปรดติดตามตอนต่อไปงานนี้ทำเอาแฟนคลับเนี่ยมั่นใจเลยเลยค่ะว่าอแมนดาอาจจะกลับมาเป็นนางเอกคนล่าสุดของพี่เอ ศุภชัย หรืออาจจะลงละครกับทางช่อง 3 ก็เป็นได้ รอติดตามในอีกไม่ช้านี้ค่ะ